อือหือ ดังฟิก ดังฟิก
โอ้โห
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track.
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องธนากรฟิชชิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ผมก็มาพบกับผมร้านธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดนะครับวันนี้ผมเป็นลุกลี้ลุกลนเหมือนเพราะว่าผมมาเปิดอยู่หน้าร้านนะครับผมกลัวคนเห็นนะครับหลายคนนะครับผม วันนี้เราก็มา มีหลายหลายร้อยคันเข้ามานะครับผมเป็นคันรุ่นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมตัวนี้อายคนมากเลยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมร้านธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมจะดูเหมือนแปลกๆตานะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมได้เข้ามาถ่ายประจำการที่ร้านของผม ที่เคยถ่ายเป็นตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับผมวันนี้นะ ผมก็ได้ทำใหม่แล้วนะครับทำเป็นชั้นสองนะครับท่านผู้ชมนะเพื่อจะได้สต็อกสินค้านะครับเพราะว่าช่วงหลังๆผมได้เข้าไปทำงานในบ้านนะครับทำงานอยู่ในโกดังสินค้าผมนะครับแต่ว่าอพอดีเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลานะครับผมมาต่างจังหวัดนะครับมาเยี่ยมนะครับผ่านไปผ่านมาเข้ามาเยี่ยมร้านผมนะครับมันไม่มีที่ให้ เอฟ ซี มาเยี่ยมชมนะครับมันรกมากนะครับท่านผู้ชม
<laughs> รกมาก
ผมก็เลยทำร้านใหม่นะครับท่านผู้ชมทำร้านใหม่นี่แหละทำให้มันดูแบบเออดูดูดีหน่อยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าพวกผมก็จะมาทำงานหน้าบ้านแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เพราะว่า เอฟ ซี มาจากต่างจังหวัดบางทีไม่เห็นเปิดร้านนะครับผมก็ลำบากใจเหมือนกันนะครับผมนะเกินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าใครอยากมาเยี่ยมชมผมได้ก็มาเลยนะครับผมอยู่ที่อุดรธานีนะครับมาถึงอุดรธานีพิมพ์ชื่อร้านว่าร้านธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดอุดรธานีนะครับ
ว้าว
มาถึงร้านผมแน่นอนอยู่ใน Google Map มีแน่นอนนะครับผมนะผมไม่ได้พูดพร่ำทำเองอะไรมากมายนะครับวันนี้ ผมมีคันสปิว ที่ราคาไม่แรงนะครับผมสำหรับคนที่นะครับ อยากไปตกทั้งหน้าดินและไปเล่นสปิวได้ในคันเดียวนะครับท่านผู้ชมนะจะเป็นคันหน้าดินก็ไม่ใช่จะสปิวก็ ก็ไม่เชิงนะครับคันสปิวนั่นแหละแต่ว่ารู้สึกว่าโคนมันจะดูอ่าใหญ่นิดนึงสำหรับเล่นแบบสปิวกลางบ่อนี่เหมาะเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับเล่นสปิวกลางบ่อนี่เหมาะเลยนะครับผมนะเพราะว่าบางคนนะครับผมไม่ชอบคันที่โคนมันเรียวมันเล็กนะครับบางทีเราอยากไปเล่นพวกตะกร้อตีพวกปลานิลอย่างเงี้ยบางคนไปลงหน้าดินปลานิลนะครับผมตกพวกปลาเกียดปากอ่า ปากที่ที่ปากมัน บางๆหน่อยนะครับผมนะปากปลาเกตมันจะเป็นลักษณะที่มันเป็นผังผืดบางๆนะครับท่านผู้ชมถ้าเราใช้คันเบ็ดที่แข็งจนเกินไปนะครับบางทีถ้าปลามันไม่ได้ตัวแบบสามโลขึ้นอย่างเงี้ยบางทีเราไปเล่นตามคลองตามห้วยหนองคลองบึงบ้านเรานะครับปลาไซโลสองโลสามโลอย่างเงี้ยปากมันยังบางอยู่นะครับท่านผู้ชมบางทีเราใช้ตะขอเบ็ด เบาบางๆผิวๆนะครับบางทีเราวัดถ้าคันแข็งมันจะปากฉีกนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมผมมีคันที่มันมาตอบโจทย์ท่านผู้ชมนะครับ ผมมีคันที่มันมาตอบโจทย์ท่านผู้ชมก็คือคัน ซูโม่คอมแบทนะครับท่านผู้ชม
คอมแบทนะครับผมใช่รองเท้าหรือเปล่า
อันนั้น
คอมแบท <laughs> อะไรอะครับ
อ๋อโอ้ อะไรของมึงเนี่ย
เริ่มจากกี่ฟุตก่อน
อ่ะเริ่มจากสิบฟุตนะครับท่านผู้ชม
แกะกันสดๆเลยเนาะ
เมื่อกี้ก็ได้ไปรีวิวที่ผมขนมาจากขนส่งนะครับเพิ่งมาสดๆร้อนๆนะครับผมมาทั้งหมดนะครับฟังดีๆนะครับมาทั้งหมดเต็มหลังรถผมก็คือรวมทั้งหมดแล้วเกือบพันคัน เกือบพันคัน
ที่มา
นะครับผมมาสิบฟุตสามร้อย เก้าฟุตสามร้อยแล้วก็แปดฟุตสองร้อยคันนะครับผมรวมเป็นเท่าไหร่วะหกเจ็ดแปดแปดร้อยคัน
แปดร้อยคัน
เต็มหลังรถนะครับท่านผู้ชมคันรุ่นเดียวนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมดสองสี ตัวนี้มีทั้งหมดสองสีนะครับผมนี่ สีแรกนะครับท่านผู้ชมแกะออกมา นี่มันจะมีผสมผสานกันออกมาสองสีมาเดี๋ยวผมแกะสิบฟุตให้ดูก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ จะเป็นซองผ้าที่ดูสวยงามมากๆนะครับผมคันตัวนี้ผมได้ไปคัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าผมฟังจากเสียงท่านผู้ชมแบบว่าบางคนโทรมาหาผม อ่าคุณธนากรผมอยากได้คันที่สามารถเล่นสปิวได้แล้วก็บางทีไปตกปลาเก็ตได้ด้วยนะครับลงตะกงตะกร้ออะไรได้ด้วยผมก็คิดคิดดูนะครับผมก็เลยถามไปหลายๆบริษัทนะครับว่ามันจะมีคันที่โคนใหญ่หน่อยแต่ว่าปลายเป็นสปิวได้ไหมมีไหมจนผมค้นหาจนมาถึงคันรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมตอบโจทย์สำหรับผมมากๆนะครับกับโจทย์ที่มีชื่อว่านะครับคันที่เล่นสปิวได้สับสปิวกลางบ่อสบายแล้วก็เล่นปลาเก็ตที่เป็นตะกร้อตีตะกร้อหน้าดินได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้นะครับผมทำมารองรับสำหรับรอกที่มันไม่เกินเบอร์ สามพัน ได้ด้วยนะครับเพราะว่าดูจากเค้าโครงแล้วก็ไกด์อะไรมันก็ค่อนข้างที่จะรองรับรอกตัวใหญ่ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับจะทำมาเป็นสองสีนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้จะทำมาเป็นสองสีนะครับตัวนี้สีแรกที่ผมเอาไปลงรีวิวนะครับผมได้ไปอัดปลามาหลายวันแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็เลยตัดสินใจไปถ่ายคลิปนะครับท่านผู้ชมไปถ่ายคลิปวิดีโอ
เอาจนมืดอ่ะ เอาจนมืดเลย
เอาจนมืดนะครับ ก็คือผมไปทดลองจนจนแน่ใจทดลอง อ่าผมได้สั่งคันที่มันเป็นอ่าเขาไม่ได้เรียกว่า prototype นะครับเป็นคันที่ผมสั่งบริษัทแต่ว่าสั่งมาแค่สองคันนะครับ
มาเพื่อทดลอง
มาลองดูว่า อ่าผมสั่งมาสิบกับแปดนะครับผมเก้าไม่สั่งเพราะว่ามันเป็นระหว่างกลางนะครับลองแปดแล้วก็สิบนะครับว่า
สั้นสุดกับยาวสุด
คันมันมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนนะครับผมมันก็เลยผ่าน การทดสอบของผมมาแล้วนะครับว่าแบงค์ตัวนี้มันเจ๋ง มากๆนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้เป็นสีส้มนะครับผมไกด์สองขานะครับผมค่อนข้างแข็งแรงนะครับไม่อ่อนนุ่มนิ่มนะครับผมเป็นสแตนเลสสตีลแท้นะครับผมโยกอย่างนี้ไม่งอนะครับถ้าคันตัวไหนโยกแล้วพับไปด้วยนี่ผมบอกเลยว่าคันตัวนั้นทำมาจากเหล็กไม่ดีนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้นะเห็นไหม
โอ้
นี่เทียบกับนิ้วชี้ผมนะครับ
โคนใหญ่อยู่นะ
เห็นไหม อ่าคนก็รู้สึกว่ามันจะเป็นโคนใหญ่แต่ว่าคันมีน้ำหนักที่เบามากนะครับท่านผู้ชมนะ
เบามาก
คันมีน้ำหนักที่เบามากนะครับ นี่ครับตาชั่งดิจิตอลของเราตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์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  นะครับผมนี่
โอเคอ่ะไหนลองห้อยดู
อ่าใส่อันนี้คันสิบฟุตนะครับ
ไหนมือจับเปล่ามือไม่ได้จับนะครับผม ศูนย์จุดหกสี่ กรัมครับผม
ผมบอกเลยว่าไม่ถึงขีดนะครับคันตัวนี้เป็นคันที่เบามากถูกโฉลกผมมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับผมซูโม่คอมแบทนะครับ นี่มีสองสีเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ
โอ้ อันนี้สีน้ำตาลเนาะ
ใช่นะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นอ่า weight อยู่ที่หกขีดสิบสองนะครับผม weight เหยื่อสิบ สามสิบกรัมนะครับหกขีดสิบสองนะครับ weight แล้วก็ weight เหยื่อสิบ สามสิบกรัมนะครับผม มีสิบ เก้าและแปดฟุตนะครับมาตัวนี้นะครับผมสิบฟุตอ่าวางไว้ก่อนนะครับผมมาเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกสีหนึ่ง เราจะรีบ รีวิวไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับผม นี่ตัวนี้เป็นสีม่วงนะครับท่านผู้ชม วู้
เฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวย
สีม่วงโคตรเท่นะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยตัวนี้สวยว่ะ
สวยมีแหวนด้วยเห็นไหม
ไหนมีแหวน
นี่มีแหวนแล้วก็ตัวนี้ ซูโม่รีซีดซูโม่นะครับผมแล้วก็
ดีซีซูโม่ แท้ครับ
นี่ปึ๊บ ไกด์สองขาสแตนเลสแท้แล้วก็ blank หนาๆแต่เบามากครับท่านผู้ชมคันตัวนี้เบามากนะครับผมนะสิบฟุตมีสองสีมีม่วงและส้มนะครับถ้าใครอยากได้ตัวไหนก็นะทักมา
โห
เดี๋ยวผมจะโชว์อีก นี่เห็นไหมสองสี นี
โอ่เค
ดูเท่มากนะครับผมมาสิบฟุตเอาไว้ก่อนนะครับผม มาตัวนี้มาดูเก้าฟุตนะครับ ตัวนี้มาดูเก้าฟุตกันนะครับ นี่มาดูเก้าฟุตนะครับผม นี
ซูโม่คอมแบท่ว้าว
โคตรเท่นะครับท่านผู้ชม สีก็เหมือนเดิมนะครับผมมีสองสีนะครับผม
สีเหมือนเดิมเลย
มีม่วงและส้มนะครับ
โอเคไหนแปดฟุตดู
นี่มีม่วงด้วยนะครับนี่ถ่ายมา
โอเคมีม่วงด้วยโอเค
โอเค
อ่ะดูแปดฟุตหน่อย
มาตัวนี้ เก้าฟุตวางไว้ก่อนแล้วก็ไปที่แปดฟุตนะครับ
เราไปอย่างรวดเร็วครับผม
โอ้
เพราะว่ามันหลายตัวมากอ่ะมีรอกอีก
ว้าว มันหลายอย่างมีรอกด้วยนะครับท่านผู้ชมที่ผมจะมาขายคู่กันนะครับผม
มีรอกด้วยครับผมสองอย่าง อ่ามารอดูนะฮะ
ผม ผมไม่อยากทำหลายคลิปนะครับท่านผู้ชมมันจะดูน่าเบื่อ
ไม่ใช่หรอกขี้เกียจ
ไม่ใช่ขี้เกียจนะ ผมไม่ได้ใช่ใช่คนขี้เกียจนะครับ
<laughs>
มาวู้ นี
อันนี้กี่ฟุตครับ
่ ตัวนี้แปดนะครับแปดก็ดูสวยงามนะครับเออเออแปดสวยว่ะ
โอ้
เฮ้ยแปดสวยว่ะท่านผู้ชม โคตรสวยนี่ไงเห็นไหม นี่แปด
เฮ้ยเป็นคันเรียวๆดีเนาะ
เฮ้ยเป็นคันเรียวดีว่ะนี่ท่านผู้ชมใครอยากเล่นสปิวแปดฟุตนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากนี่เห็นไหม ตัวตูดตูดอย่างเท่ครับท่านผู้ชม
โอ้ สกินลายซูโม่ด้วย
สุดยอดอันนี้เป็นอ่า เขาเรียกว่าปัดเชฟมาเรียบร้อยนะครับ นี่
ด้ามเป็นด้ามกองเนาะ
ใช่นี่ดูดูดู action ดู action เลย
โอ้โห สุดยอด
สุดยอดนะครับผมมีสีส้มและ สีม่วงนะครับท่านผู้ชมมาต่อเลยนะครับผมอ่าต่อไปนี้นะครับผมผมจะมารีวิวตัวนี้นะครับ ต่อไปนี้จะมารีวิวรอกที่มาใส่กับคันนะครับผม
โอ้
รอกตัวนี้นะครับผมสามารถเอากล่องตัวนี้ไปทำกล่องกินข้าวได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม
จริงเปล่าไหนลองทำดิ
จริงครับผม เวลาเมียให้ไปตกปลานะครับผมเมียไม่ ให้ไปกินข้าวนอกบ้านเราก็ห่อใส่ไปได้นะครับผมตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าโคตรสุดยอดนะครับนี่เห็นไหม
<laughs> โอ้ เฮ้ย
ตัวนี้มีซองใส่ด้วยนะครับผมมีซองผ้าด้วยนะครับตัวนี้มีซองผ้าด้วยนะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยมีซองผ้าด้วย
นี่เวลาใส่เราจะเก็บก็ปุ๊บก็แบบนี้ นี่โคตรเท่นะครับท่านผู้ชม
โอเคเก็บแล้วครับไม่ต้องรีวิวครับ
สุดยอดนะครับผมจวดนะครับ
เอา เอาไม่ไม่เรียกกลับมาหรอ
นี่ตัวนี้เป็นขาอะไรของมึงอันนี้เป็นขาพับนะครับท่านผู้ชมนี่ไหม
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยสีทองสลับ
นี่เห็นไหมตัวนี้เราเป็นตัวที่เราไปเทสนะครับผม
เฮ้ยทำไมมันสวยยังวะ
ตัวนี้เป็นมือหมุนเป็นอาอลูมิเนียมนะครับท่านผู้ชมดูสวยงาม้มาก
โอ
กิ่งเสียงก็สุดยอดนะครับผมลื่นมากนะครับผมตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นลูกปืนกันตีกลับนะครับผมลูกปืนกันตีกลับนะครับ
ไหนดูเสียงหน่อย
ตัวนี้นะครับรอบจัดอยู่นะครับผมนะแล้วก็เป็นลูกปืนนะครับสี่บวกหนึ่ง ลูกปืนกันตีกลับนะครับผมระบบเดียวนะครับผมมาเราก็ได้ตัวแรกมาเราก็วางปรับไปนะครับผมตัวนี้นะครับผม เป็นชื่อรุ่นของโตคูชิมะนะครับโตคูชิมะนะครับผมรหัสนะครับ รหัสอยู่ที่นะครับนี่เขาเขียนไว้รหัสอยู่นี่ ที ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ห้า นะครับของค่ายหมาป่าหรือว่าค่ายซูโม่ของเรานี่เองนี่ดูเสื้อครับผม
ว้าว
หมาป่าหรือซูโม่ของเรานี่เองได้ทำการนำเข้าเข้ามานะครับผมลูกปืนสี่ตัวบวกหนึ่งนะครับผมมา ต่อไปนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นตัวของอีกะจากค่ายหมาป่าอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะของ World Tackle Master Thailand ของเรานี่เองนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นรอกอีกะนะครับผมเบอร์แปดร้อยนะครับอีกะเบอร์แปดร้อยนะครับผมมีเครื่องการันตีว่าเป็นของแท้แน่นอนนี่นะครับ
ไหนดูหน่อย
โคตรเท่นะครับผมมีสองสีนะครับท่านผู้ชมนะนี่ ตัวนี้ ชื่อรุ่นว่านะครับตัวนี้ชื่อรุ่นว่าอีกะสมายนะครับท่านผู้ชมอีกะสมายนะครับผม
ทำไมชื่อมันแปลกๆวะ
สุดยอดนะครับอีกะสมายนะครับมีสองสี
<laughs> อีกะ มีในสีไหนบ้างไหนดูหน่อย
นี่มีสีนี้ด้วยอันนี้วางก่อน เหมือนกูจะรีบนะครับอืมท่านผู้ชมรีบมากเลย
อันนี้สีดำ
ตัวนี้สีดำ
ดำผสม silver อันนี้สีอะไร
อันนี้สีทอง
สีทอง ผสมดำโอเคเลือกแบบไหนก็จัดกันมาได้ครับผม
ได้ครับผม
สามารถเปลี่ยนซ้ายขวาได้ไหม
ได้ครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาเปิดราคารอกก่อนนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพูดสเปคก่อนตัวนี้สเปคอยู่ที่สามบวกหนึ่งลูกปืนนะครับสามบวกหนึ่งลูกปืนนะครับลูกปืนแท้นะครับลูกปืนสแตนเลสแท้นะครับผมนะตัวนี้เป็นสามบวกหนึ่งมีสองสีนะครับผมรอกสามตัวนี้ผมขายในราคาเท่ากันนะครับผมอยากได้ความโหดความดิบความเท่ล้ำนำสมัยก็ต้องตัวนี้ไปเลยนะครับผมอีกะสมายนะครับไอกะสมายนะครับถ้าอยากได้ความแบบเท่ หรูดูดีก็ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะทองทองผสมเงินนะครับผมในราคาเดียวกันอยู่ที่ราคา
สวยมาก ราคา
สามร้อยเก้าสิบบาท เอาไปเลยนะครับอืมเอาไปเลยนะ
เอามาดิ เอาไม่ให้หรอก
นะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้ก็เอาไปเลยนะครับในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับการันตีว่าเบรกดีแล้วก็รอกทนลูกปืนเป็นสแตนเลสสตีลนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับรอกสามตัวนี้นะครับผมในราคาเดียวกันเลย สามร้อยเก้าสิบบาทส่วนคันนะครับผมส่วนคันนะครับเดี๋ยวผมดูราคาก่อนนะครับสิบฟุตอยู่ที่ราคานะครับผมส่วนของคอมแบทนะครับผมซูโม่คอมแบทนะครับอยู่ที่ราคาหกร้อยเจ็ดสิบบาทครับผมสิบฟุตนะครับผมท่านผู้ชม
ว้าว สวยงามมาก โอ้ไม่ถึงแปด
สิบฟุตอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมนะ
อ่ะ
มาส่วนตัวเก้าฟุตนะครับตัวนี้นะครับ เก้าฟุตนะครับนะครับ ใช่ไหมอ่าใช่
ได้
ตัวนี้เป็นคันเก้าฟุตอยู่ที่ราคา
ราคา
มีสองสี
สีไหน
หกร้อยห้าสิบบาทครับ สุดยอด
ยอดลดมายี่สิบบาท
แปดฟุตอยู่ที่ราคาฟังดีๆนะครับผมนะไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับราคานี้นะครับอยู่ที่ราคาหกร้อยบาทครับ
ว้าว
ได้แบงค์โคตรเทพมหาโหดโคตรเทพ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 มากเลยนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับ มีโลโก้การันตีจากอ่า ยู เอฟ โอ นะครับผม
ยู เอฟ โอ
นะครับผมของแท้แน่นอนนะครับเราขายแค่ของแท้เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะอ่าผมขอพูดหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะว่านะครับ
อ่าต้องไปดูท้ายคลิป
เวลาผมส่งของนะครับผมจะทำประกันสินค้ากับทางบริบริษัทขนส่งตลอดนะครับผมเวลาส่งไปถึงท่านผู้ชมนะครับ อ่าให้ท่านผู้ชมถ่ายคลิปก่อนเปิดทุกครั้งนะครับหรือว่าจะเป็นแบบเก็บปลายทางหรือว่าแบบโอนตังมาแล้วนะครับให้ถ่ายคลิปทุกครั้งก่อนเปิดแล้วเปิดออกมาแล้วก็ถ่ายคลิปไว้ด้วยนะครับเผื่อแตกเผื่อหักเผื่อพังของไม่ครบนะครับผมหรือว่าสินค้าหายระหว่างทางผมจะรับผิดชอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่งคลิปมาให้ทางผมเลยนะครับว่าสินค้าหายสินค้าแตกสินค้าพังจากการขนส่งนะครับผมจะเป็นคนรับผิดชอบเองนะครับผมไม่เกี่ยวกับท่านลูกค้านะครับไม่ต้องไปกังวลใจนะครับว่าผมจะรับผิดชอบหรือเปล่าผมหาผมด้วยได้โดยตรงนะครับในเบอร์นะครับผม ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สาม นะครับเดี๋ยวมีปัญหาทุกอย่างจากการขนส่งเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับสบายใจได้นะครับท่านผู้ชมนะวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับผมยังไงก็สั่งมาได้เลยนะครับผมจะทิ้งเบอร์นะครับผมเบอร์โทรและไลน์หรือว่าทักไปทางเพจทั้งสองเพจ อุปกรณ์ตกปลาเก็บเงินปลายทางธนากรฟิชชิ่งและ
อุปกรณ์ตกปลาเก็บเงินปลายทาง by ธนากรฟิชชิ่งครับผม
นะครับหรือว่าทาง YouTube Channel ของเรานั่นเองนะครับก็มีนะครับผมนะยังไงก็ขอขอบคุณมากถ้าไม่มีท่านผู้ชมในวันนี้ที่สนับสนุนผมด้วยดีเสมอมานะครับก็ไม่มีร้านจากร้านเล็กๆของผมก็ไม่ได้เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับหรือว่าลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะครับนะถ้าไม่มีท่านผู้ชมผมก็ไม่มีในวันนี้นะครับผมไม่มีสินค้าดีๆไม่มี volume ที่สั่งมาได้ทีละเยอะๆแบบนี้นะครับว่า สต็อกของและจัดส่งให้ท่านผู้ชมได้แบบนี้นะครับผมนะผมขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆไปดูคลิปตกปลา
ไปแล้ว อะไรครับ
คันคอมแบทและรอกอะไรไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแจ๋วมากน้อยขนาดไหน
ไปดูในรีวิวเนาะ
สำหรับใครที่อยากตกสปิวสายกลางบ่อ หรือว่าใครที่อยากตีสองลูกวิ่งไม่ควรพลาดคันนี้ครับคนรู้สึกว่าแข็งแต่ว่าไปแจ๋วมาก ไป
ไป
เพราะเราอย่างกลัว
อือหือ ดังฟิกดังฟิก อัดโหดอัดโหดแต่อย่าโหดมากเดี๋ยวหลุด <laughs> ดู action คันครับผม
นี่ นี่ ดู action คันครับอันนี้สิบฟุตครับ อันนี้สปิวกลางบ่อได้นะครับผม นี่รอกอะไรไม่รู้ครับผมแต่ว่ามันโคตรแจ๋วเลยครับ ดูครับผม นี่สำหรับใครอยากเล่นปลาเก็บนะครับ อันนี้ผมมาอัดสวายให้ดูครับผมนะ โคตรโหดนะครับ
คันแข็งมากไหมครับตัวนี้
มันก็เป็นคันสปิ๋วเนี่ยครับมาดูนี่ซูโม่คอมแบท ก็เป็นคันสปิ๋วครับแต่ว่า รู้สึกว่าโคนมันจะใหญ่หน่อยนึงนี่เทียบกับนิ้วชี้ผมนะครับ
อืม
สำหรับใครที่อยากเล่นแบบสปิ๋วสายป่ากลางบ่อนะครับไม่ควรพลาดเลยหรือว่าใครอยากไปเล่นแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปเล่นหน้าดินแต่ว่าอยากเล่นคันที่อ่าเวทไม่แข็งมากตัวนี้แนะนำเลยครับ
โอ้
นี่ อ่าโอ้โห คุณพี่ตักปลานะครับ โคนมันไม่ได้อ่อนมากนะครับผมนี่มาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
มาแล้วมาแล้วอืมเร็ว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 มากเร็วมาก
หยุดแล้วครับโอเค
โอเค ครับผม
โว้โอ้คืออ้วนเถอะวะ โอ้ตัวนี้ตัวนี้อ้วนมากครับ นี่ท่านผู้ชม ผม ดู
ซูโม่คอมแบท
ผมไม่ได้มา test เพื่อจะให้ดูว่าคันมันอ่า มันเหนียวหรือว่าอะไรนะครับผมมา test ให้ดู action นะครับเพราะว่าคันพวกนี้มันไม่หักอยู่แล้วนะครับถ้าอัดปลาไซส์ประมาณนี้หรือว่าใหญ่กว่านี้ก็ไม่หักนะครับเพราะว่าแบงค์ทุกวันนี้มันทำมาดีแล้วนะครับแค่ผมมาอัดให้ดู action นะครับว่าโคนมันอ่ะ รู้สึกว่าโคนจะแข็งนิดหน่อยแต่ว่าปลายมันปลายเป็นปลายสปิวนะครับปลายอ่อนถ้าใครอยากได้ไปเล่นปลาเกตนะครับไปตีตะกร้อปลาเกตนะครับโคตรแจ๋วเลยรุ่นนี้นะครับผมหรือว่าจะไปเล่นสปิวกลางบ่อสายป่าหรือว่า แบบวัดอ่า ไม่ต้องให้ปลากินเข้าปากนะครับวัดแบบกระแทกกระแทกให้มันเกี่ยวข้างเกี่ยวอะไรแบบหมอเหมานะครับตอบโจทย์จำไว้เลยท่านผู้ชม ซูโม่